ที่นี่นะคะสวน Rose Garden นะคะ การทำวนเกษตรข้อดีนะคะ ก็จะมี ต้นไม้ ผักเหมียง แล้วก็อันนี้คือ นี่คือดอกสวยมากนะคะ ใบเมล็ด ลำต้นมันสามารถเอามาทำ เย็บจากได้นะคะ เนี่ยลำต้นเนี้ยค่ะ ตัด เย็บจาก นี่คือตะไคร้เรา เพราะความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งปกติแล้ว ชอบอยู่บ้านทำสวน เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เลี้ยงไก่นะคะ ซึ่งถ้าคุณอยู่ในบางพื้นที่ก็จะมีบางคนที่เป็นกลุ่มผลประโยชน์เยอะ อย่าเข้าไปเลยค่ะ มันเหนื่อย อันนี้คือ ลังสาดกับลองกองนะคะ รังผึ้งที่เราย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ใต้ต้นมังคุดมัน มืดไปตรงนี้สว่างกว่า นี่คือ มะนาว นั่นคือดอก ลาดต้นราชพฤกษ์นะคะอันนู้นไว้ทำมัง ต้นสูงๆขี้เหล็ก อันนี้แคชนัท กล้วย เดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อวานฝนตกไหม เนื่องจากกระเบื้องมันแตก โอเค รังผึ้งเปียกนิดหน่อยมีรอยเปียก แตกเลยกระเบื้อง ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่